ทีละอัน ทีละอัน วางให้งามๆเด็
วางดอกไม้ข้างหน้าไปเลยครับ
ดู
ครับถ้าพร้อมแล้วก็ยกลายที่จบแล้วประเคนได้เลยครับ ครับในนามเจ้าภาพก็ต้องขอขอบคุณคณะของคุณพ่อช่างคำเทศและครอบครัวนะครับ คุณอาช่างก็เป็นน้องของผู้วายชนเรานี่นะครับ เจ้าภาพคณะต่อไปนะครับเป็นคณะของครอบครัวเอกเชิดชูศาสตร์ครอบครัวสีอ่อน ขออภัยนะครับครอบครัวสีแสงอ่อนนะครับสิบเอ็ดท่านครับขอเรียนเชิญครับ ครับในนามเจ้าภาพก็ต้องขอขอบคุณคณะ ครอบครัวเอกเชิดชูศาสตร์และครอบครัวสีแสงอ่อนเป็นอย่างสูงนะครับ เจ้าภาพคณะต่อไปนะครับเป็นคณะของ ครอบครัวลุงทรงป้ามาศคำเทศครับขอเรียนเชิญสิบเอ็ดท่านครับ ครับพร้อมแล้วก็ประเคนได้เลยครับ ครับเจ้าภาพต่อไปนะครับเป็นคณะของคุณอาชแลม คุณอาสง่าชินพสุนะครับผู้ใหญ่ดอกรัก คุณชวีวันชินพสุนะครับ ผู้ใหญ่วรบวัดโตนะครับและคุณกนกพรจำนงสารครับขอเรียนเชิญครับ สิบเอ็ดท่านครับ
ไปหาพี่นุ่นเด็ก เนี่ยโทรหาพี่นุ่นโทรหาพี่ไหน เออให้พี่นุ่นโทรหาไหน จะบอกแจ้ ตามพี่ไหนให้หนูหน่อย เดี๋ยวป้าโทรหาพี่ไหน
ครับในนามเจ้าภาพก็ขอขอบคุณคุณอาชแลมชิมพสุนะครับผู้ใหญ่ดอกรักชิมพสุและผู้ใหญ่วรบวัดโตนะครับและคุณกนกพรจำนงสารครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เจ้าภาพคณะต่อไปนะครับเป็นคณะของครอบครัวคุณบุญช่วยพิมพ์นาคครับสี่ท่านครับขอเรียนเชิญครับ ครอบครัวคุณประชุมดีเอมสี่ท่านครับ และขอเรียนเชิญลูกๆหลานๆของคุณพ่อยิ่งคำเทศสามท่านครับขอเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปก็เตรียมกรวดน้ำและรับพรจากพระคุณเจ้าเป็นลำดับต่อไปนะครับ
โทรหาพี่ไหนเดี๋ยวป้าโทรหาแป๊บนึงนะลูก อุ้ย
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเร